ครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ เมื่อสักครู่เราก็ปอกสายเสร็จสิ้นแล้วครับแล้วก็จะนำสายมาเข้า closure ครับ ส่วนไหนครับที่เรียกว่า closure เนี่ยครับที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยครับ นี่คือ closure นะครับ
ส่วนประกอบก็มี ลูกยาง
มีลูกยางครับผม
มีตัวล็อก
ครับผม
มีถาด
ครับผม
ถาดสามารถเปิดปิดได้
มีขี้หมา
มีอยู่สองถาด
ทำไมต้องมีสองถาดครับ
ก็เป็น Closure สำหรับที่ยี่สิบสี่คอ
ครับผม
ถ้าเป็นสิบสองคอก็จะมีอันเดียว
อ๋อ โอเคครับ
ถ้าเป็นสี่สิบแปดคอก็จะมีสี่ถาด
อืม เชิญต่อเลยครับ
อันแรกก็นำลูกยาง ใส่เข้าไป ตามด้วยตัวล็อก ใส่เข้าไปสัก สามนิ้ว
สามนิ้ว อืม
ไอ้นี่ ชื่อว่าอะไร
ขี้หมาครับ ก็เอาเอาตามความเข้าใจแหละครับก็ผมทำงานผมเรียกขี้หมากันผมก็ต้องเรียกขี้หมาแล้วครับ เป็นศัพท์เฉพาะนะครับ พันเพื่ออะไรครับขี้หมาเนี่ย
เพื่อไม่ให้น้ำเข้าครับ
อ๋อโอเคครับ
เปิดถาดขึ้นมา
ตรงนี้เป็นเส้น input หรือ output ครับ
เป็นยาวพุทครับ
เส้น output นะครับ ก็ใส่แล้วก็บีบอัดขี้หมาลงไปอย่างนี้นะครับใส่ชี้จุดด้วยครับ จุดตรงไหนครับอืม ลูกยางครับ ลูกยาง ตัวล็อกสายครับ ไขควงครับ เร็วครับ อย่าช้า โอเค
เสร็จแล้วเราก็ล็อกสายนะครับ
ครับ บีบอัด
อัดให้แน่น ทำพิษแน่นเข้าสู่หัวใจ
อย่าตลกนะครับ ไม่ใช่หมับ
ครับ
ประมาณนี้ครับ ใช้แรงก็ประมาณ หนึ่งในสี่ส่วนครับ ก็จะมีสายเส้นหนึ่งนะครับ เป็นสายของคุณอานนท์ที่ปอกสาย เตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับ เป็นเส้น input ก็จะทำเหมือนเหมือนกันนะครับ input กับ output อันนี้ทำอะไรต่อครับ
ไปก็มาเตรียมเตรียมงานเตรียมการเอาสายเข้ามาอยู่ในถาดนะครับ
อันนี้ก็คือการใส่ cable tie เพื่อที่จะล็อก tube นะครับ รัด tube เอาไว้ นี่นะครับ แล้วก็หนึ่งถาดก็ใช้ได้สอง tube นะครับ ก็จะเรียงเรียงตามที่เรา นับ คอ Fiber นะครับ น้ำเงินส้มเขียวแล้วก็น้ำตาลนะครับ จะมีสีน้ำเงินกับสีส้มนะครับ คู่กันนะครับ จะเข้าถาดด้านล่างสุดนะครับ เป็นถาดที่หนึ่ง แล้วก็เทปพันไฟนะครับ พันจุด ที่ mark เอาไว้นะครับ นี่นะครับ mark ไว้ประมาณนี้แล้วก็เทปพันไฟพันลงไปนะครับ แต่ก็ต้องเผื่อสายเอาไว้นะครับ ไม่ไม่หย่อนมากไม่ตึงมากครับ เพื่อที่เวลาเปิดสายนะถ้าสายตึงไปเปิดสายมาก็ก็ สายก็จะล้างได้นะครับ ก็ต้องเผื่อไว้พอดีครับ ถ้าเผื่อมากไปก็เวลาปิด closure ก็ ทำให้มีการติดทับสายได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ตัดในส่วนคิ้วออกนะครับ ก็ใช้ครีมปอกนะครับ
มีร่าง
จะเห็นว่าข้างในจะมีเป็น วาสลีนหล่อลื่นอยู่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาทิชชู่นะครับ มาเช็ดออกอีกทีนึงนะครับ ก็จะมีคนจับไว้คนนึงนะครับ แล้วก็รูดน้ำยาออกคนนึงนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำสายเข้าถาดนะครับ แล้วก็รัด cable tie เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนของการเก็บคอ Fiber นะครับ ก็จะม้วนไว้ สองรอบนะครับ จะขึ้นไป ในช่องสล็อตที่สำหรับวาง tube ไว้นะครับ ขออภัยครับวางวาง วาง sleeve นะครับ เราก็วัดระยะแล้วก็ตัดให้พอดีนะครับ
พักไว้ไว้ เสียงน้ำมูก
นี้เป็น นี่คือเป็นวาสลีนนะครับ หล่อลื่น
เจล
นะครับ เป็นเจลนะครับ แล้วก็เช็ดออก แล้วก็นำสายมาเข้าเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะทำการต่อตรงต่อไปนะครับ ครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นไปครับสำหรับหนึ่งขั้นตอนครับ แล้วก็เราปิดถาดแรกไว้เพื่อที่จะนำ เพื่อที่จะทำต่อในถาดที่สองนะครับ ก็นำเข้าอีกสองคิ้วนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพักกันสักครู่นึงครับ แล้วเดี๋ยวมาชมกันต่อในช่วงการ splice Fiber Optic นะครับ ขอบคุณครับ